ตรงนี้จะเป็น MIDI นะครับช็อกโกแลต เราก็กดโหลด เป็น Android นะมันโหลดไม่ได้เนาะบางคนจะเป็นอย่างนี้นะครับกดโหลดอีกทีนึง ตรง Android ตรงนี้นะ กดไปแล้วมันจะไม่มีอะไรเลย มันจะไม่มีดาวน์โหลดอะไรให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ลองกดที่ตัวนี้ดูเป็นของแอป tank g นะครับเราลองกดดาวน์โหลด เหมือนกันเด้งกลับเหมือนกัน ดาวน์โหลดไม่ได้เลยทำไงดี มาดูตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เรากดตรงที่เป็น Android ดาวน์โหลดเนี่ยนะ ตรงนี้นะ แต่รอบนี้ไม่ได้กดทีเดียวกดทีเดียวนี่แหละแต่ว่าเป็นกด
Have to say boy chanel ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดแชร์
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้มาพบกับช่อง Have to Say Boy Channel พบกับผมบอยเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง tank g กับช็อกโกแลต2ตัวนี้เลยนะฮะ บางคนนะครับเพื่อนๆบางคนเนาะ เขาจะโหลดแอปไม่ได้ไม่รู้ว่าจะโหลดยังไงนะครับ ก็มันก็มีวิธีอย่างแรกก็คือ ตัวนี้มันจะมี QR code อยู่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับแล้วก็สแกนโหลดกันได้เลยนะครับ tank g ส่วน tank g ก็มีเหมือนกันนะครับจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยทั้งสองตัวจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลยก็ไปสแกน
Okay.
โหลดกันได้ บางคนสแกนแล้วก็โหลดไม่ได้ก็มีนะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆอัปเดต Google Chrome แล้วก็ Google ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะไปดาวน์โหลดแอป2ตัวนี้นะ
และวิธีที่ 2
ใช้เฟซ ใช้ Facebook นะ ค้นหามันจะมีช่องค้นหาแล้วกดที่รูป
QR Code ด้านขวามือ
แล้วก็สแกน QR code ของช็อกโกแลต นะครับ แล้วก็ Line ก็เหมือนกัน Line สีเขียวนะ ใช้สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เฟซจะง่ายหน่อยสแกนปุ๊บเขาก็เข้าไปเลยนะครับถ้าเป็น Line ก็ต้องกดเข้าไปนะครับ
หรือวิธีที่ 3เราจะใช้เป็น
เปิดหน้าจอตรงนี้มาก่อน
Google หรือว่า Google Chrome โหลดได้เลยนะครับ โดยสแกน QR Code เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับ
วันนี้ผมจะใช้เป็น Google Chrome มาดูเครื่องนี้นะครับ เข้าไปที่ Google Chrome วันนี้ผมจะไม่ใช้ Line กับ Face เพราะว่าเครื่องนี้มันจะไม่มี Face กับ Line นะครับ เพราะว่าความจำมันน้อยนะครับ อันนี้จะใช้เป็นอัดวิดีโอด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วยมันก็จะ
ต้องใช้ความจำจำกัดนิดนึงนะครับ
ก่อนอื่นเราก็จะสแกน QR Code เราก็ต้องมี Google Chrome อันนี้เป็น Google Chrome นะ เราก็กดที่ดูที่ช่องค้นหานะครับ URL เนี่ย มันจะมีรูปไมค์กับรูปกล้องนะครับ เราก็ใช้รูปกล้องเลยนะ รูปกล้องนะครับ สแกน QR Code กดรูปแว่นตา รูปแว่นขยายเนี่ย อาจจะมี URL ขึ้นตรงกลางเลย เราก็กดตรงกลางได้เลยตรง QR Code นี่แหละ เข้ามาแล้วเพื่อนๆเข้ามาแล้ว วันนี้เป็นโทรศัพท์ Android นะครับ Samsung รุ่นเก่านะเนี่ย วันนี้จะมาบอกวิธีการโหลด Cube Suite กับ แอปของ tank g ก็คือ
M-efcs นั่นเองนะครับ
จะมี 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการเข้าแอปด้วยนะครับ อันนี้บอกวิธีการโหลดก่อนนะ ตัวแรกนี้เป็น Cube Suite Cube Suite อะไรประมาณนี้ มีบอกตรงนี้นะครับ ชื่อตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ MECES ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่ ครับ ตรงนี้จะเป็น MIDI นะครับช็อกโกแลต เราก็กดโหลด เป็น Android นะมันโหลดไม่ได้เนาะบางคนจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดโหลดอีกทีนึง ตรง Android ตรงนี้นะ กดไปแล้วมันจะไม่มีอะไรเลย มันจะไม่มีดาวน์โหลดอะไรให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ลองกดที่ตัวนี้ดูเป็นของแอป tank g นะครับ เราลองกดดาวน์โหลด เหมือนกันเด้งกลับเหมือนกัน ดาวน์โหลดไม่ได้เลยทำไงดี มาดูตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เรากดตรงที่เป็น Android ดาวน์โหลดเนี่ยนะ ตรงนี้นะ แต่รอบนี้ไม่ได้กดทีเดียวกดทีเดียวนี่แหละ แต่ว่าเป็นกดค้างเข้าไป ครับนี่ให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรามากดที่ดาวน์โหลดลิงก์ตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเข้าไป นี่เขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดาวน์โหลดให้ปลอดภัยไม่ได้ เราก็กดคำว่า เก็บไว้อย่ากดทิ้งนะเราก็กด ดาวน์โหลดต่อไปนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลย นะดาวน์โหลดต่อไป ตอนนี้เขาก็จะโดดได้แล้วนะครับ ดาวน์โหลดช็อกโกแลตเสร็จแล้วนะครับ เราโหลดแอป tank g ต่อนะครับ ก็คือตัวนี้ ขออภัยนะครับ วันนี้มันหวัดเป็นหวัดด้วย กดค้างเหมือนเดิม นี่ กดเข้ามาแบบนี้แล้วก็ดาวน์โหลดลิงก์นะครับ เก็บไว้ไม่ห้ามกดทิ้งนะ กดคำว่าเก็บไว้ แล้วก็ดำเนิน ดาวน์โหลดต่อ สองตัวนี้จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ของมือถือเรานะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ โฟลเดอร์คือตัวนี้ ตัวนี้นะ กดโฟลเดอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดตัวนี้ นะครับ กดปุ๊บ ตอนนี้จะเห็นว่ามีแต่ tank g นะ แอป tank g ตรงนี้ เนี่ย ที่ติ๊กไว้เราไปดูถ้าเราดาวน์โหลดไม่ได้เราก็ไปดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ ย้อนไปดูซิว่า มาหรือยัง Cube Suite ไม่มา Cube Suite กดดาวน์โหลดใหม่ กดดาวน์โหลดลิงก์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ดาวน์โหลด ลองดาวน์โหลดอีกทีนึงแล้วกัน เก็บไว้ เรากดตรงรายละเอียดเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ อ้าวเข้าไปแล้ว อ๋อ นี่ไง Cube Suite นี่ มันจะมาอยู่ที่หน้าแจ้งเตือนไง เดี๋ยวด้วย M-efcs ตัวเดียวกัน
แอปยังดาวน์โหลดไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเขาดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราดูแอป Cube Suite ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ดาวน์โหลดนานเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อก่อนไวๆนะ เหมือนเขาจะอัปเดตโปรแกรมมาใหม่หรือเปล่าในเว็บไซต์ของเขานะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วเรากดดู นี่นะครับ มา ใครที่เชื่อมต่อกับช็อกโกแลตไม่ได้ เดี๋ยวดูตรงนี้เลย เราก็กดติดตั้งไป กดเปิดเข้าไปเลย
ทุกคนจะเห็นว่าผมใช้ช็อกโกแลตกับ tank g ได้ก็เพราะว่าผมอัพเฟิร์มแวร์แล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะใช้ช็อกโกแลตกับ tank g ได้เราจะต้องอัพเฟิร์มแวร์ของ tank g ก่อนนะครับ ถึงจะเชื่อมต่อช็อกโกแลตกับ tank g ให้ทำงานคู่กันได้นะครับ
เราเปิดช็อกโกแลตขึ้นมา อันนี้เป็นการเชื่อมต่อช็อกโกแลต มือถือนะครับ เปิดบลูทูธที่มือถือไว้ด้วยนะครับ
Okay.
เปิดอะไรให้เรียบร้อย ให้เขา เชื่อมต่อกับช็อกโกแลต ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าใครงงเลยแบบไม่รู้เรื่องเลยก็ปิดแอปไปก่อน ปิดแอปไปให้หมดเลยนะครับ กดที่แอปขึ้นมาอย่างนี้ ดูซิว่า เราใช้ช็อกโกแลตได้หรือยังนะครับกดเข้าไปตั้งค่า ลองเปลี่ยนเป็น
โปรแกรม Change A นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้มันจะกด Ctrl ให้ tank G เนี่ยเปลี่ยน A เป็น B C D ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรม Change A นะครับ
เดี๋ยวเราเปิด Tank G ขึ้นมานะ ปิดบลูทูธที่มือถือ คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ Tank G กับช็อกโกแลตเชื่อมต่อกัน แล้วลองกดดูนะครับ ใช้ได้นะ โอเคแค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาดู Tank G กันต่อ ปิดช็อกโกแลตไป แล้วก็ไปติดตั้งแอป EFCS ที่เราโหลดกันมานะ ไปเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหม Cube Suite จะมี2อันเลย พอเราโหลดมาแล้วตอนแรกมันยังไม่เสร็จนะ ดู M-efcs ต่อ กดติดตั้งนะครับ กดเปิดนะครับ จากนี้ให้เราเปิด Tank G เปิด Tank G เสร็จปุ๊บ ไฟสีเขียวของ Tank G ก็จะกระพริบนะครับ ถ้าไฟสีเขียวไม่ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดู ถ้าไฟสีเขียวของ Tank G ไม่ขึ้นแบบนี้นะครับเรากดค้างมาเลย2ปุ่มนี้ B กับ C นะครับ กดค้างให้เป็นสีเขียว แล้วกด2ปุ่มนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นหน้า P นะครับให้เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้แล้วนะครับ กดเปิดบลูทูธที่มือถือนะ แล้วก็กด Tank -G V2 เนี่ยนะ กดเข้าไปแบบนี้นะครับให้เขาเชื่อมต่อกันแล้วก็สีเขียวก็หยุดกระพริบนะครับกดเรียบร้อยไปได้เลยนะครับ เราลองมาเชื่อมต่อนะครับ Tank G กด ช่องค้นหาตรงนี้เนี่ยสีส้มที่ขึ้นมาเนี่ย กดอย่างนี้นะครับให้เขาขึ้นมา อนุญาตตำแหน่งอะไรเนี่ย ถ้าเขาให้อนุญาตตำแหน่งนะครับเราก็กดเปิดตำแหน่งนะครับที่มือถือ Tank G กับตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ลองเปลี่ยน preset ดู สังเกตตัวนี้ นะครับเขาจะเปลี่ยน สี โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มี2อย่างนะครับทำให้เพื่อนๆดูนะครับการโหลดแอป กับใช้แอป EFCS กับโทรศัพท์ด้วยนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้นะครับหรือว่าใครทำไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นรูปสีดำไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ของผมอีกนะครับ สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของเพื่อนๆดูได้เลยนะครับผมก็อยากให้เขาได้ดูคลิปที่เขาอาจจะทำยังไม่ได้เนาะก็ส่งคลิปนี้ไปเขาอาจจะทำได้ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาบอกวิธีการโหลดแอปแล้วก็ใช้แอป tank g เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ แค่นี้นะครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนฝากช่อง Have to Say Boy Channel ไว้ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมบอยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ บ๊ายบายครับ